คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ อ่ะ มาเริ่มต้นกันทีละเหรียญเลยเนาะ เหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 เหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท เหรียญ 5 บาท สีขาว ร.9 รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท เหรียญ 10 บาท ร.9 รุ่นเก่า เหรียญ 10 บาท ร.9 รุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ 53,700 บาท อ่ะ มาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญเลยเนาะ เริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญ 10 บาท ร.9 รุ่นเก่า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 53,700 บาท ในเนื้อสีเหลืองเป็น ร.9 หันไปทางซ้ายมือนะ เนื้อสีขาวพิมพ์คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 อ่ะ นี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปราชวังครับ มีเลข 10 เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาท เลข 10 อาราบิก ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย จุดสีขาว 1 2 3 4 พอพานจุด ศอศาลาจุด 2557 สังเกตง่ายๆ คุณผู้ชมสังเกตที่ปี พ.ศ. เป็นปี พ.ศ. 2557 ผมอุจิวะ โอเบโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 53,700 บาทครับ คุณผู้ชมฮะ ใครมีเหรียญ 10 บาทเหรียญนี้ มีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่บอกผม เฮ้ยพี่ ผมเป็นคนยากคนจนครับ ผมไม่มีรถส่วนตัว ผมอยากขาย ขายได้ไหม คุณผู้ชมฮะ ขายได้แน่นอนครับ ผมอุจิวะ โอเบโตะ ชาวญี่ปุ่น ผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านของคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญ 10 บาทเหรียญนี้เนี่ย บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะมาต่อด้วยเหรียญนี้ เหรียญ5 บาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือภาษาไทยพิมพ์คำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตรงนี้พิมพ์คำว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ มีเลข5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิกตรงกลางรูปพระราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุด2537สังเกตปีพศนะครับเป็นปีพศ2537รับซื้อเหรียญละ 74,100 บาทครับ คุณผู้ชมฮะเหรียญ5 บาทเหรียญนี้เนี่ยตอนนี้ผมต้องการจำนวนมากนะดังนั้นใครมีเหรียญ5 บาทเหรียญนี้บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมต้องการเหรียญ5 บาทเหรียญนี้ จำนวนมากเลยนะ ถามหน่อยคุณผู้ชมอยากให้ผมไปรับซื้อจังหวัดไหนจังหวัดไหนมีเหรียญ5 บาทเหรียญนี้อยู่บ้างคุณผู้ชมเขียนชื่อจังหวัดใส่ใต้คลิปให้ผมทราบหน่อยครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดว่าจังหวัดผมไม่มีใครเขียนผมเขียนคนเดียวพี่จะมาไหมผมมาครับแต่มาทีหลังนะ จังหวัดไหนมีคนให้ผมไปมากที่สุดผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่นจังหวัดตากมี20คนนะ จังหวัดสุโขทัยมี80คนถ้าจังหวัดสุโขทัยมีมากกว่าผมจะไปจังหวัดสุโขทัยก่อนนะดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเหรียญ5 บาทเหรียญนี้อยู่ในมือนะและคุณผู้ชมท่านไหนอยู่จังหวัดไหนบ้างเขียนชื่อจังหวัดใส่ใต้คลิปนะจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุดผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขนาดนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์100หล่อ9รุ่นเก่า แบงค์100หล่อ9รุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำหรับใบนี้นะรับซื้อใบละ 861,000 บาทครับ รับซื้อใบละ 861,000 บาท อ่ะรับซื้อด้วยกันทั้งหมด2ใบนะใบนี้รับซื้อใบละ 861,000 บาทรับซื้อใบละ 861,000 บาท ส่วนใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ อ่ะมาดูใบนี้ก่อนเนาะ ย้ำราคานะรับซื้อใบละ 861,000 บาทรายละเอียดจุดแรกให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนฮะ พญาครุฑเป็นสีแดงตัวหนังสือเขียนคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพพานจุดสอสลาจุด 2311 ถึง 2325 สิ่งก่อสร้างตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างสมัย พระเจ้าตากสินมหาราชครับ ตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยตรงนี้เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านทรงขี่ม้านะมือซ้ายถือเชือกมือขวาถือดาบนะ ตรงกลางเป็นรูปของพระองค์ท่านนะมือซ้ายถือกระบี่ครับ ตรงนี้ล่ะแถบสีชมพู1 2 3 4รูปกรุงธนบุรีครับลายไทยเป็นสีแดงตัวเลข100 บาทเป็นอาราบิกผมให้ดูนะนี่คือด้านแรกของใบนี้ครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลข100 บาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำตัวหนังสือ100 บาท ขีดคู่ล่ะ1 2 3 4 5 6 7ตรงกลางเป็นตราประจำตัวพระองค์ท่านครับตัวเลข100 บาทเป็นอาราบิก รูปดอกไม้ขนาดจาน1 2 3ครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงร.9ครับตรงนี้ล่ะ เลข9กับตัวเฮชูครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 861,000 บาท รับซื้อใบละ 861,000 บาทจะต้องมีเลข9กับตัวเฮชูจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ตรงนี้ล่ะพญาครุฑเป็นสีแดงตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุดครับ ตรงนี้ล่ะรูปดอกบัวเป็นสีส้มครับ ตรงนี้ล่ะเลข9กับทหารครับ ใบนี้รับซื้อไปละ 861,000 บาท รับซื้อไปละ 861,000 บาทจะต้องมีเลข9ททหารอยู่ตรงนี้นะ อ่ะมาสรุปราคารับซื้อกันเลยนะสำหรับใบนี้ผมเอชิวะ เอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 861,000 บาทนะ จะต้องมีเลข9ททหารอยู่ตรงนี้นะและจะต้องมีเลข9กับตัว H ตรงนี้ฮะอ่ะใครจะขายราคานี้นะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่าเลข9ต่อทหารทับเลข9ตัว H มีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะใบละ 861,000 บาทอธิบายหมดแล้วนะ มาดูใบนี้ใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาท ใบนี้รับซื้อใบละ 65,000 บาทสังเกตง่ายๆนะฮะด้านแรกเป็นร9ด้านแรกเป็นร9พลิกไปดูด้านที่2เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใบนี้ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ 65,000 บาทครับ อ่ะย้ำนะใบนี้ดูกันง่ายๆนะฮะด้านแรกเป็นร9ด้านแรกเป็นร9พลิกไปดูด้านที่2เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ อ่ะใครมีแบงค์100ใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้นะครับว่ามีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ผมให้คุณผู้ชมนะฮะโหวตใต้คลิปฮะว่าอยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อจังหวัดไหนบ้าง จังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุด ผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดตากนะ ให้คุณผู้ชมเขียนชื่อว่าจังหวัดตากครับ ถ้าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดเชียงรายให้เขียนชื่อว่าจังหวัดเชียงรายครับ จังหวัดไหนมีคนเขียนชื่อมามากที่สุด ผมจะไปรับซื้อจังหวัดนั้นก่อนนะครับ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ใครมีแบงค์100ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ และคุณผู้ชมท่านไหนมีความประสงค์ที่อยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้าน ก็สามารถแจ้งให้ผมทราบใต้คลิปได้นะครับ ผมพร้อมที่จะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ ถ้าผมเดินทางไปรับซื้อวันไหน ผมจะประกาศแจ้งให้คุณผู้ชมทราบล่วงหน้าก่อน 1 วัน แล้วค่อยเดินทางไปรับซื้อนะครับ แจ้งให้ทราบล่วงหน้าทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะครับ